อะไรนะ
Team match, let's go.
โนระเบิดโนระเบิด
เฮ้ย
ห้ามเล่นระเบิดนะ
ลมลม ลม
ลมหายใจเข้าเฮ้ยอย่าเล่นแฟลชอย่าเล่นระเบิดดิโอ
เล่นลิ้นกันปะวะ โอ้ยใครปาแฟดใส่หน้าเนี่ย โอ้โห
ออกลูกเกียนอีกแกคุณกอไผ่อ่ะ
The blue team has scored for the first time!
เออไผ่
โอ
โอ้มาลอยมุมลอย
้ ส่วนแตกเกินไป ซ้ายตัวหนึ่งพี่พี่คิวมาละ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม ไอ้ขวาเงียบเลยวะ ขวามาตัวหนึ่ง
ซ้ายคอนชิด
Nice shot!
ขวาอยู่ไหนตัวนี้
ขวาอยู่แท่นกลาง
Reloading!
อยู่แท่นกลางตัวหนึ่งรถไฟตัวหนึ่ง
หน้าพี่
บ้านตัวหนึ่ง
อุ้ยโดนสวนแตกว่ะ
โอ้ โอ
Killing spree for the blue
้
ก็มึงไปร่วมมุมลอยเลย
team!
พี่ช่วยพี่ช่วยน้อง
จริงๆ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอื้อ
แบบ อีตัวรถไฟปะ
ใช่โถมพี่โคกอะ
ตายแล้ว
ตัวพี่เบียร์
Reloading!
อีกตัวหนึ่งเจ็บมากนะ
ฟารุนะฟารุ
มาหลุดไฟ
Kill!
หลังปูนเล็ก อีกตัวหนึ่งเจ็บนะดันได้นะ
Cover me!
ผมเจ็บเหมือนกัน
กลางมาแล้ว ขวาหนึ่งตัวนี้
Reloading!
อ่าจริง
ขวามานะพี่เป็น
No mercy! Cover me!
ไม้กับคอน
Enemy down! Reloading!
นี่ขวามา โหกูมาลงในดงกระสุน
ขวาหลุด มุมลอย
โอ้โห
เดี๋ยวใส่เยอะมาก
อยู่กลางพี่เบียร์
คอนขวาคอนขวาตัวนึง
ดักดัก
Cover me! Reloading!
วิ่ง
แต่แต่
ขวาตัวหนึ่ง ขวาเจ็บนะซ้ายมาซ้ายมาสองตัวเท่านี้ ขอแล้วน้องเดาหัว
ตายตายหนึ่งตัว
เจ็บนะ กดได้อยู่
Expired!
อู้
โอ้ยเดี๋ยวเจ็บมากเจ็บ ห้า
Cover me!
ทำเตี้ย
คอนซ้ายตัวหนึ่งปะ
คนขวาตัว
<laughs> ขาดไม้ตัวพี่
ทำเตี้ยตรง
ซ้ายเจ็บนะหัวแตก
ตัว
เจ็บนะ ตัวชิดพี่อะ
The blue team is in the lead.
ขวามาปะ
ตัวชิดพี่โคตรเจ็บเลยพี่โจ้คุณบ้าง
Reloading!
ขวาขวา คิดแล้ว
โอ้ยโดนฮอต
เจ็บปะ
เจ็บอยู่เข้าหัวพี่ ปิดได้นะมุมอร่อยผมปิดได้สบายเลย
เล่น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 
เดินได้
ขวาวิ่งนะตัวนึง
ไอ้เจอฝั่งซ้ายนะ
Cover me!
ซ้ายมา
พี่ล็อกให้อยู่ตัวนี้วิ่งได้
มาซ้าย
เจ้าตาย
มาต่อ สวยตัวนี้เจ็บปะ
อยู่หน้าผมสองตัว ตายหนึ่งตัวหนึ่งเจ็บ
เฮ้ยเจ็บมาก
พี่โคบอยู่ เอาดิ
สองตัวเลย
เบียร์กลาง
ขวาออกมาตัวหนึ่งมา
สองตัวเลยพี่ขวา เรื่องขวาหมดเลย
ตอนวิ่งมาเท่าไหร่ดิ
คิวเจ็บแปดสิบ ขวาสองกลางสอง
ตอนอยู่
ขวาหนึ่ง
Dead!
ขวาสองวะ
โจตาย พี่คิวอยู่คอนขวาสองตัวเลยคอนขวา
กูเดินติดเหี้ยเหรอ
กลางตัว
กลางกลางกลาง
ตายพี่โลเอาหน่อยดิ
โจเจ็บพี่โจเจ็บมากเอาได้ผมขวาเลยพี่โคก
พี่ก็เจ็บเหมือนกัน
Reloading!
ผมผม
Cover me!
เจ็บตาย
ผมเจ็บละ สวย
ตายสอง
เอ๊ะมันเดินติดอะไรวะเนี่ย
ตัวละครเจ็ดร้อยสาม้
โอ
Reloading! The blue team is
ขับรถไฟ
ต่อรถไฟไหน
unstoppable!
สวยครับสวยครับ
Killing spree for the blue team! Killed!
เลือดโลอ่ะ
Cover me!
Great!
ตัวตาย
You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time
กลางกลาง
ยังไงวะ
left.
อยู่กลาง
เจ็บนะ
ไม่ตาย
โจ้เจ็บนะซ้ายอ่ะพี่
กลางตัวหนึ่งขวาคอนตัวหนึ่ง
ดันได้นะ
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
ขวาเดินมาตัวหนึ่งวะ พี่โจซ้ายไม่เงียบเลย
ใช่
Reloading!
วะ
ต้องหัวหัว
ขวาขวาสอง
กลางกลางกลาง
เจ็บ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 คู่นะ
เจ็บมากมีเจ็บมากมีเจ็บมากยัดได้ ขั้นส่งขั้นส่งตัวนึง
Kill!
กลางตายหนึ่ง เจ็บมากเก้าเก้ากลาง
โดน
ได้ได้ได้
โอ้โหวิ่งคนหล่นตัวเดียวแล้ว เอาหน่อยดิ
ขั้นส่งระวัง
เจ็บเจ็บเจ็บคอ
เฮ้ยขวายิงฟรี โดนขวายิงฟรีเลย
มาได้ขวา
ดันซ้ายอะ
Blue team victory!
สวย อ้าว
แค่อ่อยให้
อืมนะพี่เบียร์เพิ่งวางตาแรกนะ
อืม
รถไฟตัว
ขอเจ็บ กลางรถ
The blue
กลางมา
เดินห้าวหรอเดิน
team has scored for the first time!
ห้าวหรอเดินไม่เถกก็ตายซะ
หัวแตก
ตายตาย
Reloading!
อยู่ไหน
เนี่ยห้าวเหรอเดินห้าวเหรอ เดินห้าว
อยู่ขวาตัวหนึ่ง เออมาดิ
ขวาสองขวาสอง
หัวแตกหัวแตกมาหมด
ไปแล้ว
โอ้ยเต็มเลย ช่วยด้วย
เนี่ยครับเดินห้าวเหรอ
อยู่ขวานะ
ใครปิดบ้านเราปะเนี่ย
<laughs>
กลางตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งนะขวาไม่เห็นขวาน่าจะอยู่หลังอันนี้
เจ็บตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวแตกนะกลางอะกลางเจ็บ
อุ้ย
กลางไหมเอ้ยเหลือซ้ายเหรอ
กูเจ็บ
กลางหลุดกลางหลุดระวังระวังหลังเข้า
โอ้ยมีขวาอีกตัวนึงเฮ้ยเขาอยู่ซ้ายสองตัวพี่ ปูนปูน ปูนตัวหนึ่งกับคอนตัวหนึ่ง
นี่เดินห้าวเหรอเนียนเหรอ
ตาย
สวย
จะเอากูให้ได้โทนี่ฮะยังไง ขวาตัวระวัง
รถไฟ
ซ้ายมาซ้ายมา
คอนซ้าย
อุ้ย
โอ้โหคิวเจ็บเจ็บ
โดนโดดใส่เฉย
มาดิ
นี่
เฮ้ยผมยิงเขาผมโดนอีกตัวนึงยิงมาด้วย
มันซ้ายมาซ้ายตัวนึงระวัง
เฮ้ยผมโลเจ็บแล้วนะพี่
ขวาตัวหนึ่ง เข้ากลางแล้ว สวย
อุ้ย
เจ็บปะ
โดนนั่งสวนเฉยเจ็บเจ็บมากขาดเดียว
No mercy!
เนียนครับเนียนไทย
ร้อยสิบ อยู่ไหนวะ
อยู่ไม้ตัว
เข้ามาตัวนึงระวัง
Cover me! Dead! Target down!
เอาสอง
เข้ากลางมาตัวนะ
น้อง
อีกตัวอยู่
The blue
มาดิ
ไหนไม่รู้วะอ๋ออีกตัวอยู่เนียนขวา
team is unstoppable!
ขวาสองมุมลอย
เล่น
รถไฟตัวนะ
มากตายตาย
สวยพี่เบียร์รอได้นะพี่เบียร์
ตัวหนึ่งพี่โล
Reloading!
ขวาเจ็บนะ พี่คิวอะ
ไม่ตายวะตายแล้วตายแล้ว
Cover me!
เดี๋ยวตายไปตาย เหลือมุมลอย
ถอยดีกว่า
Killing spree for the blue team!
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
The blue team is
ตายตาย ตาย
ตายตาย
in the lead.
ตอนนี้ครบอยู่
โคขวาดิพี่เนียนขวาดิ
วักก้าวักก้า
ไปเดี๋ยวไปเล่นขวาดิเดี๋ยว
มุมลอย
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ขวาเจ็บ
ตายตายตัวหนึ่ง
เก้าเจ็บ
ขวาสอง
คิวคิวเจ็บเก้าเอง
พี่โจเจ็บมากเอือเกาะแตก
ผมโลวะ
ตายฟรีนะไอ้เหี้ย
หมวกแตก
พี่โล
มุมลอย
นะพี่เกาะผมแตกละ
ที่มันเดินยัดสามเลยวะ
กลางมีตัว กลางกลาง
รออยู่ครับช่วย
Target down!
รอแป๊บนึง
ขวาหน่อย
โอ้ยวิน
อุ้ยซ้าย
กลางเจ็บมากนะ
Cover me!
กลางกลางกับซ้ายกลางกับซ้าย
ซ้ายมีนะ ไอโจนะ
ซ้ายไม้ซ้ายไม้ไม้ระวัง
พี่โลนะโทนี่
โอเค
เลือดเลือดแม่งรีช้าด้วยวะ
รวบกลางดิ
No mercy!
ห้าวเหรอเดินห้าวเหรอ
โอ้
เดินห้าวเหรอ
Reloading!
โจเนี่ยขวาเนี่ยเข้ากลาง
โอ้ยโดนซ้ายวันโทนี่ เขาว่ารวบกลางว่ะโทนี่ว่าไง
ห้าวเหรอเดินไถอ่ะห้าวเหรอ
ไปขวาตัวหนึ่ง
ก็เดินเริ่มกลางก็ก็โดนคอร์สไงพี่เบียร์
เจ็บนะเจ็บนะ
Down!
เนี่ย
สวยเออ
เดินเริ่มกลางก็โดนคอร์สไง
เดินกงเดินกลางเลย
Cover me!
บ้านเล็กกับคอนซ้าย คอนซ้ายเจ็บ
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าไม่มีสองตัวเว้ย คอนตัวหนึ่งแล้วก็หลังหลังคอนตัวหนึ่ง
อุ้ยเนียน คอนซ้ายคอนซ้ายชิด
กลางครับกลางครับ
ขวาขวาขวาตรง ซ้ายคอนมานะซ้ายคอนคอนนะซ้ายสองซ้ายสองเดินแล้ว
อันนี้
ดิ่งอะไรสักอย่างที่กูเดิน
ซ้ายอยู่นะ
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ซ้ายซ้ายคอน
ตายตายตาย
สวย
นี่เดินห้าวเหรอ
ไปกลาง
Great!
เนียนเขาติ่ ม
You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
ขวา ขวา
Half of the match is over,
คอนกลาง
and the blue team is in the lead.
ไปซ้ายละ
คอนซ้ายตัวหนึ่ง
ไป
ขวาตัวนี้ ขวาคอน
อ้าว ขวาว่ะขวาหลังปูน
เจ็บปะ
Reloading!
เฮ้ยเจ็บนะเอ้าทำไมยิงตั้งเยอะ ไม่เลือดแม่งลด
Cover me!
โยกคอนซ้าย
น้อยจังวะ
No mercy!
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะอืมไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
แดงด้วย
Reloading!
เฮ้ยขวาขวาสี่เก้า
ตามตัว
เร็วข้อสี่สามด้านขวา
ได้แล้วเดินได้
เดี๋ยวมาดิ
Cover me!
อะไรดีพี่
เจ็บแล้ว
Blue team victory!
ไม่ดูมุม ไม่ดูมุมก็แตกดิ
โอ้
ไม่ดูมุมก็แตกดิมุมอย่างเงี้ยไม่ดูอ่ะ
โอ้กูยืนปิดมุมมาแล้ว